สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคน รายงานใหม่ล่าสุดจากแหล่งข่าวเกาหลี เกี่ยวกับแผนการใหม่สำหรับ Samsung Galaxy S7 ที่ว่ากันว่าอาจจะเปิดตัวภายในสิ้นปีนี้ โดยมีการคาดการณ์ค่ะว่าน่าจะมาพร้อมหน้าจอ 2 ขนาดคือ 5.2 นิ้วและ 5.8 นิ้ว โดยยังไม่มีข้อสรุปค่ะว่าจะจริงหรือไม่ แต่ก็มีโอกาสที่เป็นไปได้อยู่ค่อนข้างสูงค่ะ หลังจากที่ในปัจจุบัน Samsung ได้ออก Galaxy S6 Edge ออกมา พร้อมทั้งส่งเวอร์ชันขยายอย่าง Galaxy S6 Edge Plus ออกมาด้วย งานนี้คาดว่าคงไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีข่าวออกมาอีกค่ะว่า Samsung Galaxy S7 จะมาพร้อมหน้าจอความละเอียดระดับ 4K โดยจะเห็นได้ชัดค่ะว่า Samsung Galaxy S7 นั้นออกมาเพื่อปราบ Sony Xperia Z5 Premium กันแบบเห็นๆ และก็น่าจะมาพร้อมแรมขนาด 4 GB ส่วนในเรื่องของกล้องและก็เวอร์ชั่นจอโค้งว่าจะมีหรือไม่นั้น คงต้องรอติดตามความชัดเจนกันอีกสักพักหนึ่งค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ